น้ำหนักนิ่งสัดส่วนเปลี่ยนถือว่ามาถูกทางไหมสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนจะมาตอบคำถามนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีเป้าหมายก็คือลดไขมันลดส่วนเกินของร่างกาย กินแล้วนะคะไม่อ้วนง่ายนะคะ การที่เราน้ำหนักนิ่งแล้วสัดส่วนเปลี่ยนถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่ากระบวนการลดไขมันนะคะ ในช่วงแรกที่เราออกกำลังกาย เราทานโปรตีนเข้าไปเพิ่มขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนระบบเผาผลาญของร่างกายค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ คือระบบเผาผลาญของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยเขาจะอยู่กันคนละชั้นคนละส่วนกัน ดังนั้นเวลาที่เราเพิ่มนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ หรือว่าทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ เราชั่งน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักเลยไม่ได้ลดเท่าไหร่นะคะ แต่ทีนี้ค่ะในช่วงแรกถามว่ากล้ามเนื้อของเราเพิ่มขึ้นระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นแล้วไขมันมันลดลงไหม จริงๆแล้วนะคะ ในเซลล์ไขมันเนี่ยไขมันของเราหายไป ร่างกายของเรานะคะ จะค่อยๆปล่อยไขมันนะคะ ในเซลล์ไขมันเนี่ยเอาออกมาใช้ แต่ว่านะคะในตอนแรกเนี่ยร่างกายจะยังไม่แฟบเซลล์ไขมัน เพราะว่าจะเอาน้ำเข้าไปแทนที่ไขมันที่มันหายไปค่ะทำให้นะคะเราเพิ่มกล้ามเนื้อเซลล์ไขมันก็มีน้ำเข้ามาแทนที่นะคะทำให้เวลาที่เราชั่งน้ำหนักเนี่ยทำไมน้ำหนักถึงไม่หายไป อาจจะเพิ่มขึ้นหรือคงที่ก็ได้ แต่ทำไมรู้สึกว่าตัวกระชับขึ้นก็เพราะว่าเป็นเหตุผลนี้นี่แหละค่ะนะคะ ทีนี้เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งการทานอาหารนะคะ ดูแลการทานอาหาร ทานนะคะ ไม่ให้เกินกว่าที่ร่างกายของเราใช้ และไม่ทานน้อยเกินกว่าที่ร่างกายของเรานะคะ ต้องการใช้พลังงานในแต่ละวันนะคะ ทำแบบนี้ต่อเนื่องนะคะ เมื่อร่างกายของเราเห็นว่าเราไม่มีไขมันนะคะ เข้าไปเติมในเซลล์ไขมันเพิ่ม เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปล่อยน้ำออกมานะคะ แล้วก็แฟบเซลล์ไขมัน ทำให้เวลาที่เราชั่งน้ำหนักค่ะหนึ่งเลยสัดส่วนก็จะเปลี่ยนนะคะ ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนเนี่ยแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครนะคะ ที่กำลังเผชิญอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ หรือกำลังหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามนี้อยู่นะคะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสอง ไลน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือจะเป็นช่องทางที่สี่นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย